จอหงวนเล็กศิษย์จอหงวนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมานานครับเดือนเป็นเดือน
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอุดรครับ
อ๋ออยู่ที่อุดรเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มียอดวิทยาลุงรัตน์
อืมก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกเข้าสิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามหกสิบสี่
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับเพชรสุวรรณ ที่เขามาเข้าเวรแทนรู้ตัวเมื่อวานเนาะเคยเจอเขาไหม
ไม่
อันนี้ไฟต์แรกที่เจอเลยแล้วได้ดูศึกษาเกมเขาไหม
ดู
อ๋อยังดูทันเนี่ยเขามวยสไตล์อะไร
มวยบู๊ฝีมือ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าไฟต์ล่าสุดก่อนติดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
วันนาครับ
อืมอยู่ที่
ตะวันนา
อ๋อตะวันนาวันนั้นเจอใคร
เพชรช่องอู่
เป็นไง
แพ้ครับ
ไปแพ้เขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดมั้ง
อืมแล้วต่อแต่วันนี้ต่อยร้อย
น่าจะปล่อย
อ๋อปล่อยปล่อยต่อยนะเพราะเขามารู้ตัวเมื่อวานแต่ก็ต้องเอาเนาะมาแล้วไม่เสียเที่ยว และยังเราต่อยวันนั้นแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับ
ทั้งหมดกี่เดือน
หลายเดือนครับโควิดรอบนั้น
อืมก็
หยุด มวยงด
อืมห้าหกเดือนได้ไหม
ยาว น่าจะได้
แต่เราก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่ค่ายร่างกายตอนนี้เป็นไง
ดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยใช่ไหม อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ ปล่อยปล่อยให้ไหนนะขออีกที
ห้าสิบหกครับเอ้ยห้าสิบสามห้าสิบสี่
อืมอ่ะขอบคุณมากครับน้องชายครับ